สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป Pick A Deck การเลือกกองไพ่นั่นเองนะ เป็น EP ที่ 16 แล้วนะคะ ในหัวข้อ ใครคือคนนั้นที่มีแค่คุณเป็นคำตอบของชีวิตและหัวใจนะ มาหวานอีกครั้งนะคะ รอบนี้ ผู้อ่านจะมีกองไพ่ทั้งหมด 3 กองนะคะ ขอให้ผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ปิดตาผ่อนคลายทำใจสบายๆ เปิดตาขึ้นมา กองไพ่กองไหนหรือสัญลักษณ์ดอกไม้นะคะ ดอกชบาของกองไพ่กองไหน ที่ดึงดูดสายตาดึงดูดหัวใจคุณนะคะ ก็ขอให้คุณเลือกกองไพ่กองนั้นนะ แสดงว่ามีสัญญาณพลังงานบวกอะไรบางอย่างนะคะ ที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะ แล้วเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ สัญญาณของใครคนนั้นนะคะ คนที่มีแค่คุณเป็นคำตอบของชีวิตและหัวใจนะคะเรามาดูกันนะเขามีสัญญาณของคนรักใหม่นะคะ New Love ตัวเขากับคุณจะมีอายุหรือช่วงวัยที่แตกต่างกันนะคะ เป็นคนที่มีความขยันอดทนมากๆเลย ตั้งใจทำทุกอย่างสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจก็คือเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ แล้วก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานของตัวเองดีมากเลยนะคะ เขามีสัญญาณของคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นคนทางไกลนั่นเองนะคะ Chariot ขึ้น เขากำลังรอจังหวะเวลาในการที่จะมาเจอคุณนะคะ เป็นสัญญาณของการรอจังหวะเวลา เมื่อเขาตอบคำถามตัวเองได้ว่าคุณเป็นคำตอบของชีวิตเขาแล้วก็หัวใจของเขาเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขากำลังรอคอยอยู่ก็คือเป็นการรอคอยพิธีการพิธีมงคลอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณของข่าวดีนะคะ ที่กำลังรอจังหวะเวลา มี The Hangman ขึ้นนะคะ ตัวเขาเองแอบมีความกังวลหรือความกลัวในเรื่องของการรอจังหวะเวลาอยู่นะคะ เขากับคุณเมื่อไหร่จะเจอกันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เป็นพลังของคู่ที่จะเชื่อมโยงกันด้วยพลังงานบุญด้วยแหละ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นการคุยอะไรที่มันสนุกสนานสบายใจนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วคุณจะแฮปปี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ตัวคุณเองขอให้เชื่อมั่นเสมอว่าคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่สวยมากๆเลยนะ คนคนนั้นเขาจะพยายามตั้งใจทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้สำเร็จนะ และมีสัญญาณของ New Love ว้าว สวยมากๆนะคะ เป็น คนที่จะนำความโรแมนติกเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาก็จะลุยและรอจังหวะเวลานั้นนะ ที่จะทำให้เกิดพิธีมงคลอะไรขึ้นมา สวยงามมากเลย พลังงานของเขาเป็นพลังงานของการจัดการนะคะ เหมือนเคลียร์รูปแบบอะไรต่างๆ รอจังหวะเวลา ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักนะ เป็นพลัง compassion ก็คือว่าเป็นความรักที่อบอุ่นสวยงามมากๆนะคะ การพบเจอคนคนนี้หรือการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สำเร็จนะคะ คุณต้องรอจังหวะเวลา แล้วจังหวะเวลานั้นจะทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในชีวิตนะ ขอให้เชื่อมั่นมั่นใจว่าความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ดีเยี่ยมสำหรับตัวคุณนะคะ เพราะว่าพลังออกมาดีมากเลยนะ เป็นพลังของคนที่มีหัวใจรักที่มั่นคง แล้วก็มั่นใจมากๆนะคะ ที่จะมอบความรักให้คุณนั่นเองนะ ผู้อ่านถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่1บ้างนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนกับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ต้องมีการตัดสินใจนะ การตัดสินใจ การวางแผนนะคะ และอาจจะมีอารมณ์แบบเซนซิทีฟนะคะ อ่อนไหวบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ พลังงานออกมาบอกว่าขอให้คุณเรียนรู้อะไรที่คุณพบเจอในปัจจุบันหรือในอดีต สิ่งที่ดีที่สุดที่กำลังเข้ามาหาคุณเนี่ย มันเป็นเหมือนของขวัญที่ล้ำค่ามากๆนะคะ และคุณสามารถที่จะส่งต่อความรู้สึกที่เป็นพลังงานบวกเนี้ยให้กับตัวเขาคนในความสัมพันธ์ หรือว่าให้กับคนรอบข้างได้ เหมือนคุณมีพลังในการส่งต่อ พลังงานบวกต่างๆให้ผู้คนด้วยนะคะ นี่จะเป็นพลังงานบุญที่สามารถดึงดูดให้คุณกับเขาเข้ามาเจอกันได้เร็วขึ้นนะคะ ขอข้อความนะคะจากคนคนนี้นะคะ คนที่มีคุณเป็นคำตอบของชีวิตและหัวใจเขานะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ
ข้อความคุณไหม
5 ข้อความนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าคุณคือชีวิตของเขานะ You are my life เลยนะ ว้าว กรี๊ดยาวๆนะคะ หวานมากเลยนะคะ แล้วเขามีแค่คุณเท่านั้นในหัวใจของเขานะ ขอให้คุณรักตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองมากๆด้วย เหมือนกับที่เขา รักคุณเสมอเลยนะ แล้วเขาอยากจะดูแลคุณเช่นเดียวกันนะคะ แต่ด้วยระยะทางหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณยังไม่เจอกันนะ ดังนั้นเขาอยากให้คุณรักตัวเองมากๆนะคะ ดูแลตัวเองเพื่อเขานั่นเองนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันอะไรประมาณนั้น หวานมาก หวานมาก แล้วเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณทั้งวันเลยนะ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะคะ และความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นความรักที่นิรันดรอะไรประมาณนี้ ไม่มีวันเสื่อมคลายนะคะ ยั่งยืนยาวนานเลยนะ พลังดีๆเลยค่ะ คือเขาเป็นคนที่หวานมากแล้วเขาอยากให้คุณมั่นใจในตัวเขานั่นเองนะคะ พลังออกมาดีๆเลยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ สัญญาณของใครคนนั้น ที่มีแค่คุณเป็นคำตอบของชีวิตและหัวใจนะ มาดูพลังงานของเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ระหว่างคุณกับเขานะอาจจะเจอกันผ่านการสื่อสารทางไกลนะคะ เช่น โลกโซเชียลต่างๆก็ได้นะคะและความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นความรักที่เริ่มก่อตัวทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยจะ popular มากๆ มีคนชื่นชมชื่นชอบเขามากนะคะ เขามีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีคนชอบเขาหลายคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ระหว่างคุณกับเขาอะมีสัญญาณพลังงานบุญเกิดขึ้น พลังงานบุญเกิดขึ้นในชีวิตเขาแสดงว่าเขากับคุณน่ะจะต้องมีพลังงานบุญที่สอดคล้องกันถึงทำให้มีการมาเจอกันหรือว่าได้พูดคุยกันนะคะ ในการสื่อสารครั้งนี้จะมีการพัฒนาความรักขึ้นเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะ เหมือนทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆนะคะ คือเขาเป็นคนที่ชอบ take care ดูแล เหมือนเป็นคนที่เอาใจใส่ชอบช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าเมื่อเขาค้นพบว่าคุณคือคำตอบของชีวิตและหัวใจของเขา เขาตั้งใจที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ มีพลังสัญญาณออกมาเลยว่าอยากแต่งงาน อยากจะ celebrate อยากได้คำตอบอะไรบางอย่างที่ชัดเจนจากคุณด้วยนะคะ เขาจะเป็นคนที่จริงจังมุ่งมั่นมากๆนะ ดูมีบุคลิก คล้ายๆว่ามีเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบอะไรหลายคนก็จริงนะคะ คุณก็อาจจะสงสัยว่าเขาเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ในหัวใจของเขาจริงๆ เขาเป็นคนที่รักจริงมากๆ เขาจะจัดการทุกอย่างให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมตามธรรมเนียมประเพณีนะคะ Archangel ออกมาบอกว่าเขาคนนี้จะมีพลังของการปกป้องดูแลดีๆเลยนะคะ เป็นพลังของคนที่ชอบปกป้องดูแล take care นะคะ ตัวเขาเองก็มีพลังงานของจักรวาลเทวดานางฟ้า ที่จะคุ้มครองปกป้องดูแลเขาเช่นเดียวกันนะ คุณจะชอบอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ ทำอะไรกิจกรรมอะไรก็ชอบทำอะไรเหมือนๆกัน ทำให้คุณเนี่ยเข้ากันได้ง่าย คุยกันเข้าใจ คือเขามีพลังของคนที่ดูแลสุขภาพดีมากๆ ถ้าคุณกับเขาเนี่ยดูแลเรื่องนี้เหมือนๆกัน หรือชอบอะไรที่คล้ายๆกันในเรื่องของสุขภาพ healthy นี้นะคะ เหมือนจะยิ่งดึงดูดกันเข้ามา
ให้เจอกันได้เร็วขึ้นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณชอบคล้ายๆกันก็ได้นะคะ เลยทำให้ดึงดูดกันเข้ามานะคะ พลังของ Romance Angel ออกมาบอกว่าระหว่างคุณกับเขาขอให้สร้างความเชื่อมั่นความเชื่อใจต่อกันนะ เมื่อคุณมีความรู้สึกเชื่อมั่นเชื่อใจ จะยิ่งทำให้ตัวเขานะคะ คนคนนี้มีพลังของความรักขึ้นมาเต็มหัวใจเขาเลยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ก็ขอให้ปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตนะ release your ex คือปลดปล่อยเรื่องราวอะไรลบๆในอดีตออกไปนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาจะทำให้ประเด็นอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเนี่ยจะคลี่คลายและสวยงามนะคะ และมีสัญญาณอะไรบางอย่างด้วยว่าคุณกับเขาอาจจะมีความตั้งใจในการที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันนะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Oracle เป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไร สำหรับผู้ที่เลือกกล่องไพ่กล่องที่2บ้างนะคะ ออกมาบอกว่าคุณมีพลังของการปกป้องดูแลนะคะ มีพลังของจักรวาลเทวดานางฟ้าที่จะปกป้องดูแลคุณ แล้วทำให้ ความตั้งใจของคุณทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นนะคะ พลังมาดีมากเลยนะคะ อะไรก็ตามที่คุณสนใจจริงจัง หรืออะไรที่คุณชอบ คุณถนัดแล้วคุณอยากจะศึกษาอะไรแบบจริงจัง ขอให้คุณทำสิ่งนั้นนะ เพราะสิ่งนี้เหมือนจะเป็นพลังอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพนะคะ เปิดช่องทางชีวิตหรือเปิดช่องทางอาชีพใหม่ มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน แล้วนี่จะทำให้ชีวิตคุณมั่นคงและสวยงามมากๆนะ พลังมาดีๆเลยนะคะ จะมีสัญญาณออกมาบอกว่า คุณนะคะ จะได้รับพลังงานบวกจากไพ่ Oracle หรือคำพยากรณ์จากเทวดานางฟ้า เป็นสิ่งที่จะ สื่อสาร เป็นสิ่งที่เทวดานางฟ้าอยากจะสื่อสารพลังงานบวกอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ เหมือนเป็นการชี้แนะแนวทางชีวิตให้คุณนั่นเองนะ ว้าว อาจจะเป็นพลังอะไรบางอย่างที่ดึงดูดคุณให้เข้ามาเลือกไพ่กองนี้นะคะ แล้วก็ได้เจอกับคำตอบอะไรบางอย่างก็ได้นะ ผู้อ่านขอข้อความนะคะ ขอเมสเสจขอข้อความจากคนคนนั้นนะ คนที่จะมีแค่คุณเป็นคำตอบของชีวิตและหัวใจนะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะ ผู้อ่านขอ 5 ข้อความ เขาอยากบอกคุณว่าขอให้รอเขาหน่อยนะ กรุณารอเขาหน่อยนะคะ เขากำลังจะมาหาคุณแล้ว I'm coming to you เลยนะ ว้าว เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว หรืออะไรบางอย่างที่คุณรอจังหวะเวลากำลังจะมาถึงแล้วนะคะ และ the right time between us is coming ก็คือว่าเวลา ที่เหมาะสมระหว่างเราสองคนกำลังเดินทางมาแล้วนะคะ ว้าว ผู้อ่านสัมผัสพลังดีมากเลยนะคะ และเขาอยากจะบอกคุณว่ามีแค่คุณเท่านั้นที่ทำให้เขายิ้มได้ทั้งวันนะ message ข้อความของข้อความที่ 4 และข้อความที่ 5 สอดคล้องกันมากๆเลย ก็คือขอให้คุณรักตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเอง take care of yourself นะคะ ดูแลตัวเอง รักตัวเองเพื่อเขานะ และเขาเนี่ยรักคุณเสมอ และกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ว้าว พลังดีๆนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 2 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 นะคะ มาดูสัญญาณของคนคนนั้น คนที่มีแค่คุณเป็นคำตอบของชีวิตและหัวใจนะคะ ว่าเขาจะมีสัญญาณอะไรบ้างนะ ร้องว้าวก่อนเลย <laughs> เพราะว่าเขามีสัญญาณของเนื้อคู่นะ เขากับคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ตอนนี้เหมือนมีการรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างนะ คุณอาจจะยังไม่เจอกันก็ได้นะคะ รอคอยการแต่งงานนะ รอคอยการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ พลังออกมาสวยมากนะ เป็นพลังการรอคอย การใช้ชีวิตร่วมกันหรือการมาอยู่ด้วยกันนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่เข้ามาท้าทายคุณสองคนนะ มันจะเกิดจังหวะเวลาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องรอหรือต้องจัดการ ให้เรื่องราวนั้นคลี่คลายก่อนนะคะ แล้วคุณทั้งคู่จะได้อยู่ร่วมกันนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีสัญญาณ The Star คือชีวิตที่ไบรท์สดใสมากๆนะ เมื่อคุณผ่านช่วงจังหวะเวลาอะไรก็ตามด้วยกันเนี่ย พิสูจน์อะไรบางอย่างร่วมกันอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วชีวิตจะไบรท์สดใสเป็น The Star เลยนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแฮปปี้มากๆนะ เพราะว่ามีสัญญาณ True Love ขึ้นนะคะ กรี๊ดยาวๆนะ เป็นเนื้อคู่ที่เป็น True Love คือรักแท้เลยนะ สัญญาณดีมากนะคะ สัญญาณดีมากกรี๊ดยาวๆ มีอะไรบางอย่างเข้ามาท้าทาย แต่ผู้อ่านเชื่อว่าพลังของความรัก พลังของความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะคะ ระหว่างคุณสองคนจะพิสูจน์เรื่องราวทุกอย่างได้ แล้ว ประสบความสำเร็จนะ คุณสามารถที่จะปรึกษากับเพื่อนที่ให้พลังบวกกับคุณนะคะ หรือว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ขอให้มีการคุยกันเหมือน เป็นการคุยกันแบบไว้วางใจกัน เชื่อใจกันนะคะ แล้วจะทำให้ทุกเรื่องราวประสบความสำเร็จนะ พลังมาสวยนะ ผู้อ่านถาม Art Angel นะคะว่าพลังของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเขาเองมีพลังของคนที่เซนซิทีฟนะ เป็นคนอ่อนไหวนะคะ <laughs> เป็นคนอ่อนไหว มุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตัวคุณเองนะคะ ก็สามารถที่จะให้พลังบวกกับเขาหรือว่าให้กำลังใจนะคะ จะทำให้เขามีพลังในการทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างนี้นะ พลังออกมาน่ารักนะ ผู้อ่าน ถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 หรือเปล่านะคะ ออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะมีสัญญาณของ abundance ก็คือ โอ้โห ความสมบูรณ์ ความสุขสมบูรณ์ในชีวิต ความร่ำรวย ความมั่นคงของชีวิตดีๆเลยนะ กับคนคนนี้พลังจะออกมาเป็น The Star ที่บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานให้เขานะ เขาจะแคร์คุณมากๆเลยนะคะ แล้วคุณเนี่ยเหมือนเป็นทุกอย่างในชีวิตเขาประมาณนั้นเลย แล้วก็คุณทั้งคู่อาจจะชอบอะไรที่เป็นเหมือนธรรมชาตินะคะ แล้วจะทำให้พลังบวกของคุณทั้งคู่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ คุณก็จะมีการตัดสินใจอะไรที่มั่นคงชัดเจนถูกต้องดีงามนะคะ จะมีสัญญาณอะไรบางอย่างเข้ามาบอกคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองนะ พลังดีๆค่ะ พลังสวยมากนะคะ ผู้อ่านขอข้อความนะคะ จากคนคนนั้นคนที่มีแค่คุณเป็นคำตอบของชีวิตและหัวใจนะคะ ขอข้อความ 5 ข้อความว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขารู้สึกถึง commitment นะคะ พันธสัญญา ในเรื่องราวของความรักระหว่างเราสองคน ว้าว <laughs> คือเขารู้สึกถึงพันธสัญญาใจอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขานะที่เชื่อมต่อกันนะคะ จริงๆเป็นพลังของเนื้อคู่นั่นเองนะคะ เป็นพลังของ True Love แล้วก็เป็นพลังของคู่ชีวิตนะ ออกมาสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกคุณว่า you are my life นะ คุณคือชีวิตของเขาเลยนะคะ เพราะคุณคือคำตอบของชีวิตและหัวใจนั่นเองนะ และขอให้คุณเชื่อใจเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยจะมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นตลอดชีวิตตลอดกาลเลยนะ นิรันดรอะไรอย่างนี้ <laughs> หวานมาก หวานมากนะคะ ดังนั้นเขาชอบอ้อนคุณนั่นเองนะคะ เขาอยากจะอ้อนคุณนะ ว่าอยากให้คุณดูแลเขาอะไรทำอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะ <laughs> น่ารักนะคะ แล้วก็อีกประโยคนึงนะคะ เขาบอกว่าการที่คุณเป็นตัวคุณเองเนี่ยเป็นอะไรที่มันดีเยี่ยมมากๆนะคะ จิตวิญญาณของคุณคือเขาสัมผัสถึงความรู้สึก เขาสัมผัสถึงจิตวิญญาณของคุณลึกๆได้ว่าคุณเป็นคนที่ดีเยี่ยมและดีมากสำหรับเขานะ เป็นคำตอบของชีวิตเขานั่นเองนะ ว้าว พลังดีๆเลยค่ะ พลังสวยมาก ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่ 3 นะคะ สวัสดีค่ะ